สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สำนักงานกกต.ส่งเอกสารประชาสัมพันธ์ระบุว่า ขอประชาสัมพันธ์หลักประกันตามกฎหมายที่คุ้มครองความลับของผู้มีสิทธิเลือกตั้งสร้างความเชื่อมั่นว่าการลงคะแนนเสียงเป็นไปโดยตรงและลับและตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบหก แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองห้าหกหนึ่ง และที่แก้ไขเพิ่มเติมบัญญัติว่า ในระหว่างเวลาเปิดการออกเสียงลงคะแนนจนถึงเวลาปิดการออกเสียงลงคะแนนถ้ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเปิดเผยให้แก่ผู้ใดทราบว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ใดมาลงคะแนนหรือยังไม่มาลง เพื่อเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ข้อมูลเกี่ยวกับการมาใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นข้อมูลที่ถูกกฎหมายคุ้มครองและห้ามเปิดเผยโดยเด็ดขาดทั้งนี้เพื่อคุ้มครองเสรีภาพในการตัดสินใจของผู้มีสิทธิเลือกตั้งและป้องกันไม่ให้เกิดการกดดันหรือแทรกแซงในกระบวนการเลือกตั้ง สำนักงานกกต.ขอยืนยันว่าการเลือกตั้งดำเนินการไปภายใต้หลักการออกเสียงโดยตรงและลับทุกขั้นตอนมีมาตรการทางกฎหมายรองรับอย่างชัดเจนเพื่อให้ผู้มีสิทธิเลือกตั้งสามารถใช้สิทธิได้อย่างมั่นใจว่าข้อมูลและการตัดสินใจของตนได้รับความคุ้มครองตามกฎหมาย